เตตะวันออฟจุมพลกันอรรถพันธ์สตางค์กิตติภพสัมผัสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแกลมเกษตรที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส จัดงาน บี เอ เอ ซี Special Day The Way We Are ถ้าคุณได้สัมผัสแล้วคุณจะรักธกส อย่างยิ่งใหญ่ภายใต้แนวคิดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแกลมเกษตรที่มุ่งส่งเสริมสินค้าเกษตรไทยสู่ความทันสมัย พร้อมสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับ การออมเงินและการลงทุนผ่านกิจกรรมสุดพิเศษที่ได้ศิลปินชื่อดัง เตตะวันวิหกรัตน์ ออฟจุมพล อดุลกิตติพร กันอรรถพันธ์ ภูลสวัสดิ์และสตางค์กิตติภพเสรีวิชยสวัสดิ์มาร่วมพูดคุยและมอบความสุขให้แฟนๆ โดยมีแคนอติรุธกิตติพัฒนา รับหน้าที่พิธีกรสร้างสีสันให้กับงาน เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ World Cinema ชั้น เจ็ด Central World ภายในงานนอกจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เงินฝากและสลากออมทรัพย์พร้อมโปรโมชั่นพิเศษจากกสแล้วยังมีการจัดแสดงสินค้าแกลมเกษตร ที่เป็นผลิตภัณฑ์พรีเมียมฝีมือเกษตรกรไทย ที่ได้รับการสนับสนุนจากธกสเพื่อเป็นตัวอย่างและแรงบันดาลใจให้กับเจ้าของผลิตภัณฑ์อื่นๆได้ยกระดับสินค้าและเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ให้สูงขึ้น รวมถึงกิจกรรมและของรางวัลสุดพิเศษจากธกสและ เอส เอฟ ที่มอบให้แก่ผู้ร่วมงานตลอดทั้งวัน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษบนเวทีตลอดทั้งวัน โดยเฉพาะการพูดคุยกับศิลปินถึง สาม ช่วงได้แก่ แกลมเกษตรกับอจุมพลกันอรรถพันธ์ สมาร์ทไฟแนนซ์กับสตางค์กิตติภพและกิจกรรมไฮไลท์กับเตตะวัน ซึ่งมีแฟนๆลงทะเบียนมาร่วมงานจำนวนมากพร้อมมันอาเจอตั้งแต่ศูนย์การค้าเปิด และปิดท้ายด้วยโชว์ที่สร้างความสุข ท่ามกลางเสียงเชียร์และรอยยิ้มของแฟนๆที่มาร่วมงานตลอดทั้งวัน ออฟจุมพลกล่าวว่า ขอบคุณธกสที่ชวนพวกเรามางานวันนี้นะครับ ผมชอบแนวคิดแกลมเกษตรมากครับ จริงๆแล้วสินค้าไทย มีคุณภาพดีอยู่แล้ว ถ้าเราเล่าเรื่องราวให้น่าสนใจและทำแบรนด์ให้โดดเด่น ก็จะช่วยเพิ่มมูลค่าและทำให้เข้าถึงตลาดได้มากขึ้นครับ กันอรรถพันธ์กล่าวเสริมว่า ผมคิดว่าแกลมเกษตรทำให้เราเห็นว่าสินค้าเกษตรไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัว แต่เราสามารถนำมาปรับให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ได้ครับ อย่างวันนี้ได้เห็นชุดที่ผลิตจากผ้าใยกล้วยก็ชอบมากครับ ทันสมัยแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติฝีมือคนไทยด้วย ด้านสตางค์กิตติภพพูดถึงการออมเงินว่า ผมอยากบอกทุกคนว่าการออมเงินเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ลองเริ่มต้นจากเรื่องง่ายๆอย่าคิดว่าต้องมีเยอะแล้วค่อยเริ่ม เพราะการออมทุกบาทสามารถสร้างความมั่นคงในอนาคตให้เราได้ครับ เตตะวันกล่าวปิดท้ายในงานว่า ผมเป็นคนที่ชอบซื้อสินค้าไทยอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะเวลาไปต่างจังหวัดก็จะซื้อกลับมาเยอะมาก วันนี้ผมเห็นสินค้าหลายอย่างน่าสนใจมากๆ ผมเชื่อว่าสินค้าไทยมีคุณภาพและสามารถสร้างมูลค่าได้อีกเยอะมาก ต้องขอบคุณที่ธกส เข้ามาช่วยสนับสนุนสินค้าจากเกษตรกรไทย และถ้าเพื่อนๆอยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเกษตรกรก็สามารถมาใช้บริการที่ธกสได้นะครับ สำหรับใครที่พลาดบรรยากาศงานนี้ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและโปรโมชั่นพิเศษจากธกสได้ทาง Facebook บาทไทยแลนด์และช่องทางออนไลน์ของธนาคารเพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมดีๆในอนาคต